นะครับ
จ้ะ วงกลมให้แล้วเรียบร้อยแล้ว
วงกลมแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีน้องแต้ว สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผม จุงกะกุ๊กกุ๊กกุเนีย บ้างเนี่ย ภาษาเขมรเจ้า
จุงกะ กรุบกรุบเนี่ย เราเนี่ย
จุกะ จุกะติ
รอวงเล็บ วงกลม
เอฟซีที่ตั้งหน้าตั้งตาถ่าน้องแต้วที่จะวงกลมให้นะครับ หลังจากออกคลิปไปเมื่อเช้านี้เนาะ นะครับ
จ้ะ แม่นค่ะ
แต่ว่า
จ้ะ
ว่าน้องแต้วคือยิ้มสวยยิ้มงามแท้นะ
ไม่ หล่อเอาเลขกันตัวนี้
คือฮู้ทันเลยวะ
เอ้า ก็อีหลีตัวยิ้มไปเบิ่งว่า ไปเบิ่งในคอมเมนต์มาเอา
เอฟซีเพิ่น
เดี๋ยวผมจดก่อน ที่น้องแต้วเพิ่นให้ไว้เมื่อเช้านี้ก็คือ 594
สี่
นะครับ
เอา สมมุติข่อยอยู่ไสแล้ววะ
594 แล้วก็ 5
53
53 แล้วก็
93
93 นี่
จ้ะ
นี่ละอันพี่น้องเพิ่นตั้งหน้าตั้งตาถ่าอยู่ว่า น้องแต้วสิวงกลมให้เพิ่นตัวใด นั่น
แต้วก็มีตัวเพิ่มเติมเนาะค่ะ
เอ้า มีเพิ่มเติมเนาะครับ น้องแต้วเพิ่นมีเพิ่มเติมเด้อ เอฟซีทุกคนทุกท่าน
จ้ะ
สิน้อยสิ
จ้ะ
จักตัว เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
จ้ะ
ครับ
จะมีวงกลมก็คือสามตัวเนาะค่ะ จะมี 529
529 เป็นตัวเพิ่มป่ะครับ
แม่นค่ะ อันนี้คือตัวเพิ่มค่ะ
529 เป็นตัวเพิ่มนะครับ เอฟซี 529 ค่ะ นี่ 529 นี่ น้องแต้วได้มาจากทางไหนเนาะครับ ได้มาแบบใดครับ 529 นี่
พุ้นละ มาตั้งแต่สลากกินแบ่งพุ้นละ
บู๊ 529 นอนฝันเอาหรือว่าขี่รถไปเอานี่นะ 529 นี่ไหม
นั่งเครื่องไปเอาอย่างดีพุ้นตอนนี้
นั่งเครื่องมาได้เลย ตีตั๋วจาก
เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ
ไปลงดอนเมืองแม่นบ่
แม่น
ตีตั๋วด่วนเลยบ่ จากสนามบินสตึกอะ
แม่นจ้ะ อ๋อ ฟ้าวอย่างคัก
ฟ้าวอย่างคัก ย่านบ่ทันพี่ทันน้อง 529 เนาะ คือน้องแต้วคือเป็นตัวเพิ่มเติมเนาะ
แม่นค่ะ 529 แล้วก็จะมีเน็ตทางพุ้นเด้
แม่นบ่
เน็ตทางพุ้นหมุน เป็นหมุน
มีผู้ใดโทรเข้าบ่
บ่เด้ ของทางนี่บ่มีเด้
เดี๋ยว
ทางนี่ใส่ประมาณเดือนละ 1,000 กว่าบาทอยู่
ว่า
ใส่เน็ต
โอ้ มาแล้ว
กดผิดซื่อ
เราไปกดผิด
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินเสียงบ่
จ้า ได้ยิน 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 ได้ยินบ่ทางคุณ
ได้ยินแล้ว
จ้ะ
วงกลม วงกลม วงกลมตัวไหนครับ
เลขเพิ่มเติมเนาะค่ะ จะมี 529 59 และ 29
ครับ
โอ้ มืดแล้ววันนี้
59 ตัดออกมาจากสองตัวบ่ครับ สามตัว
แม่นค่ะ ตัด แม่นค่ะ ตัดออกมาจากสามตัวค่ะ
ตัวไหน
จากสู้สู้นี่
ตัวไหนนะครับ
เห็นบ่นี่
29
จ้ะ
59 บ่
จ้ะ
59
ค่ะ แม่นค่ะ
52 เด้ เอาอยู่บ่
บ่มี
บ่ตัดกลมซั่น
เอาวงกลม เก็บอยู่วงกลมแล้ว
ปากกาก็บ่ออกเลย
ปากกาติดหาย เอาวงกลมครับ วงกลมให้แล้ว
สามตัว เน้นตัวไหนครับ น้องแต้ว
สามตัวคือแต้ววงกลมให้แล้วก็คือ 529 ค่ะ
อัน 594 นี่บ่วงกลมเนาะ เน้นไปที่
อาจารย์ 594 นี่ก็คือว่าแบบก็อยู่นำกันนั่นล่ะค่ะ แต่แต้วก็บ่ได้แบบวงกลมให้เนาะ บอกไปหลายก็สิหลาย ก็คือ จากมันก็เป็นตัวเลขที่ว่าอย่างที่แต้วปล่อยไปคือ 594 เนาะค่ะ ก็คือมื้อแรกๆ เนาะ อาจจะมีแบบ
ครับ
คล้ายๆ คือแต่แบบว่าอาจจะมีบังแน่น้อยนึง ก็บ่เชิงว่าบังดอก ก็ถือว่า ก็คือตัดออกแล้วค่ะ ตัดออกจาก 594 ก็เป็น 59
ครับ อ่ะ ของน้องแต้ว
59 แล้ว 94 นี่ก็แบบว่าแต้วก็บ่อยากให้ไปหลายตัว คันหลายตัวก็คือแล้วก็แล้วแต่ FC สำหรับผู้แบบมีงบเนาะค่ะ
ครับ
ผู้มีงบก็ซื้อได้ก็คือ 94 แม่นบ่ค่ะ
น้องแต้ว น้องแต้ว
สำหรับตัวเลข
น้องแต้วยกเลย ยกโชว์แล้วครับ พี่น้องเพิ่นถ่าโดนแล้วนี่ เพิ่นหุนหวยแล้ว
ยกสี่ ยกสี่ติ
ยกสี่ ยกสี่เออ
โอ้ นี่
นั่นล่ะ
83 นี่คือตัวกันเด้อนี่ 83 นี่คือตัวกันเด้
อ่ะ ถอยไปหน่อยนึง ถอยไปหน่อยนึง มันบัง โอเค ถอย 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 ถอยนิดนึง มันบ่เห็นเบอร์โทร
ถอยไปใส่ละ
ถอย ถอยหลัง ถอยหลัง
เอา
เออ นั่นแหละ โอเค โอเค เบรก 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 พี่น้อง
จ้ะ
เบรกคือรถแท้
อ้าว นับหนึ่ง นับสอง นับสาม พี่น้อง ฟ้าวแคปเด้อ ฟ้าวแคปเลย รีบแคปเลย รีบแคป 594 529 53 93 59 29 83 มาแต่ไส
83 น่ะมันพากันยากกันโพดนะ 83 นั่น 93 มันดัง 583 มันออก
อัน 83 มันไปขุดมาตั้งแต่ใด ตั้งแต่ปีมะโว้พุ้น ตั้งแต่อยู่หลักกิโลพุ้นน่ะ
แม่น แต้วก็เลย เอ้า หามันออก 83 ก็เลยกันให้ซื่อๆ แบบว่าเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้เอฟซี หาเพิ่นบ่เสียใจน่ะนะ เพราะว่าผู้เพิ่นซื้อนำแต้วหลายเนาะ แต่แต้วก็คือว่าล่ะ ก็คือว่าแต้วก็บ่ได้ไปหลักกิโล แม่นบ่ล่ะ
แม่น
19 บ่
อาจเพิ่นจะไป
ลางคนก็ เบิ่ง แม่ๆ เอฟซีเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็หนัก 83 หลายลางคนเนาะค่ะ ก็คือว่าแหละ แต้วก็เลยเป็นตัวกันให้ ก็พอแบบบ่ได้เสียใจกันเนาะค่ะ ก็หาบ่แน่ล่ะ
แต่หามันหาหลุยจาก
เลข 82
หาหลุยจาก 93 มาเป็น 83 นั่นน้องแต้ว
แม่นค่ะ ก็จั่ง 82 นั่นได้ยินว่าดังอยู่เด้ค่ะ 82 28 นี่ได้ยินว่าหาซื้อกันบ่ได้ แต้วก็เลย เอ้า บ่แน่ล่ะ หามันขึ้น ก็คือเฮากันไว้เนาะค่ะ จั่งแบบว่า 93 เอฟซีเพิ่นก็ว่ามันดังซื้อบ่ได้ แต้วก็เลยเป็น อาจจะเป็น 29 92 ก็ได้
ครับ
มันก็วนเวียนอยู่นี่ล่ะค่ะ ก็คือจั่งแบบว่า 94 92 93 94 95 บอกตรงๆ ของแต้วมีส่ำนี้
ครับ ก็คือตัวที่น้องแต้วมั่นใจก็คือตัววงกลมเนาะ
แม่น แม่นค่ะ แม่น
ครับ เอาพี่น้องตรวจแคปไปเด้อ เอานิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆ ไว้นะ โอเค พี่น้องแคปเด้อ อีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย นับชั่วโมงกันเด้อ รัฐบาลจะประกาศผลรางวัลแล้วนี่ นับพี่น้อง นับอีกบ่กี่สิบชั่วโมงเนาะ เติมน้ำมันน้องแต้ว
จ้ะ
น้องแต้ว
ค่ะ เติมน้ำมัน แต่แต้วก็สิขอฝากเอฟซีเนี่ยเนาะค่ะ ครับ ก็สำหรับเอฟซีเพิ่นที่ว่าโทรเข้ามาหาแต้วเนาะ แต้วก็ขออนุญาตเนาะค่ะ บ่โทรเนาะค่ะ ขอเป็นแบบว่าแคปเนาะค่ะ แคปหน้าจอแบบว่าแบบแอดไลน์ไหมคะแต้วอยากให้เป็นแอดไลน์มากกว่า
แอดไลน์เนาะ
เพราะว่ามันสิสะดวกกว่ากันไหมค่ะ เพราะว่าลางเทื่อแต้วนั่นสิแบบว่าคุยอีกสายหนึ่งแล้วสายหนึ่งเข้าซ้อนๆ กัน
แม่น
อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ คนก็หลายแม่นบ่ล่ะ คนส่วนหลาย
ครับ
แต่ส่วนมากคันเอฟซีเพิ่นแอดไลน์มาหาแต้วน่ะ แต้วจะตอบเร็ว
แม่น
ถ้าอยากได้ตัวเลขน่ะก็คือว่า คันอยากได้ตัวเลขของแต้วน่ะเร็วก็คือแอดไลน์เนาะค่ะแอดไลน์เอาดีกว่า
ครับ ครับ
จะตอบเร็วจ้ะ แล้วก็ได้ตัวเลขไปเสี่ยงเร็วเนาะค่ะ
ครับ โอเคนะครับ อยากได้แนวทางของน้องแต้ว
ค่ะ
แคปเบอร์โทรแล้วก็แอดไลน์นะครับ ทักไปที่ไลน์ ทักไปที่เฟซส่วนตัวนะครับเนาะ
แม่น
ถ้าโทรเข้า
แม่นค่ะ
มันจะโทรชนกันเนาะน้องแต้วเนาะ ตึงตัง
แม่น แม่นค่ะ ลางเทื่ออาจจะแบบบ่ค่อยรู้ เอ้ย อาจจะแบบว่าบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดจังซี้แหมค่ะ
ครับผม
อาจจะแบบว่า นั่น ในบางเทื่อเนาะค่ะ อาจจะคนโทรเข้า ลางเทื่อก็ไลน์โทรเข้า แบบมันหลายๆ อย่างแหมค่ะ ลางเทื่อก็ไลน์เข้าแม่นบ่แต่ในใจแต้ว
ครับ
แต้วอยากให้แบบแอดไลน์มากกว่าค่ะ สำหรับเอฟซีเพิ่นอยากได้ตัวเลขของแต้วงวดต่อๆ ไปเนาะค่ะ ก็ฝากบอกเนาะค่ะ
ครับ
จั่งเลขของแต้วงวดนี้เนาะค่ะ ก็สม พี่ไลฟ์สดอยู่แม่นบ่ แล้วก็สิขอฝากเอฟซีเนาะค่ะว่า หนึ่ง ตัวเลขนั่นแต้วก็บ่ได้ว่าหลายตัว หรือว่าตัวเลขที่เอฟซีเพิ่นสิโทรมาหาแต้วเนาะค่ะ บางท่านสิโทรมาหาแต้วว่าน้องแต้วได้เลขตัวใดก็ให้ติดตามช่องพี่พองๆ เนาะค่ะ ให้ติดตามพี่คนสุรินทร์ทีวี แล้วก็พี่ขุมทรัพย์พญานาค แล้วก็บ่าวอีสานทิดแก่น
ทุกช่องครับ
ทีมงานทุกช่องเนาะ
จ้ะ
อยากได้
ทุกๆ ช่องค่ะ แบบว่า
หนุ่มบาสนำบ่ หนุ่มบาสนำพะนะวะ
หนุ่มบาสแชนแนลด้วย
อ๋อ หนุ่มบาส <laughs> ลืมน้องชาย ลืมน้อง
หนุ่มบาสแม่ หนุ่มบาสนอนอยู่
เนาะค่ะ แบบ ก็คือแต้วว่าล่ะ แบบว่าติดตามทางช่องยูทูบดีกว่าเนาะค่ะ จั่งใดก็ตัวเลขก็คือเก่า แม่นสิโทรหาแต้วตัวเลขก็คือเก่าเนาะค่ะ ก็ยังคงเดิมคือเก่าค่ะ
ครับ ก็จะให้น้องแต้วได้พักผ่อนนำเนาะนะครับ จะได้มีสมาธินะครับ
แม่น
นะครับ ให้พี่น้องเอฟซีทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ะ นะครับ ค่ะ ผมมื้อนี้ก็จะบ่ได้รบกวนน้องแต้วหลายนะครับเนาะ จะได้พักผ่อนกัน
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ